สวัสดีน้องๆนักเรียนที่กำลังรับชมช่องคณิตคิดง่ายบายครูนนท์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคุณครูจะมาสอนเทคนิคการคิดเลขเร็วในเรื่องของการคูณจำนวนด้วยเลข 11 นะครับหลายคนนะครับบอกว่าการคูณจำนวนด้วยเลข 11 หรือครู ผมแม่นมากเลยครับเพราะผมท่องสูตรคูณได้ด้วยนะครับ ซึ่งการคูณจำนวนด้วยเลข 11 นั้นมันมีเทคนิคง่ายๆแค่ 2 ข้อแค่นั้นเองนะครับข้อที่ 1 ก็คือ เราแยกตัวหน้ากับตัวท้ายเลยครับแล้วก็เขียนเป็นคำตอบไปต่างหากเขียนไว้รอเลยครับตัวหน้ากับตัวท้าย ข้อ 2 คือตัวกลางก็เกิดจากตัวหน้าบวกกับตัวท้ายนั่นเอง นะครับคิดแค่นี้นะครับมีอยู่แค่ 2 ข้อ นะครับแล้วก็มาใช้เทคนิคนี้ทำ ด้วยความเร็วเพียงไม่กี่วินาทีแล้วก็สามารถหาคำตอบออกมาได้นะครับ เดี๋ยวตัวอย่างแรกนะครับคุณครูจะยกตัวอย่าง การคูณด้วยเลข 11 มาให้น้องๆนักเรียนได้มาช่วยกันคูณนะครับแล้วก็ฝึกไปพร้อมๆกันนะครับ24 คูณด้วย 11 นะครับ24 คูณ 11 ไหนลองมาคูณวิธีเดิมก่อนนะครับที่เราเคยทำจะเพิ่งเข้าสู่เทคนิคนะครับ24 นะครับไปคูณกับเจ้า 11 เนี่ยนะครับ หลายคนหรือทุกคนเลยแหละก็จะคูณโดยการตั้งคูณแบบนี้นะครับ1คูณ4ได้4นะครับ1คูณ2ได้2นะครับ1คูณ4ได้4 1คูณ2ได้2มันง่ายมากเพราะเป็นตัวเลขเดียวกันเลยนะครับเลข1คูณอะไรก็ได้ตัวนั้น เป็นคุณสมบัติที่ ดีมากเราสามารถที่จะคูณได้อย่างรวดเร็วจากนั้นเราก็บวกกันเลยครับบวกกัน4ดึงลงมาเลยครับไม่มีเพื่อนบวก ได้6ได้2ออกมาเป็นคำตอบถามว่ามันนานไหมมันก็ไม่นานเลยนะครับ มันไม่นานเลยแต่ถามว่า ถ้าครูให้เทคนิคล่ะ ถ้าเราทำตามเทคนิค ที่เรา รู้ไปคือ2ข้อนั้น มันก็จะง่ายกว่าเดิม นะครับลองมาดูเทคนิคนะครับ24นะครับไปคูณกับ11นะครับมาดูวิธีการเลยนะครับว่าทำยังไง ข้อที่1คือแยกตัวหน้ากับตัวท้ายเขียนเป็นคำตอบ ตัวหน้านะครับตัวหน้าของ เราเนี่ยนะครับครูกำหนดให้2นี่คือตัวหน้านะครับ4นี่ก็คือตัวท้ายนะครับหรือตัวหลัง แยกออกมาเลยครับแยกตัวหน้าคือ2แยกตัวท้ายคือ4นะครับตัวหน้าแยกออกมาเลยนะครับตรงนี้คือเลข2ตัวนี้คือเลข4นะครับ จากนั้นตัวกลางนะครับตัวกลางคือเลขอะไร คือจำนวนใดตัวกลางก็คือ ในเทคนิคข้อที่2บอกว่าตัวกลางคือตัวหน้าบวกตัวท้ายก็คือ2บวก4 2บวก4ได้6ก็ออกเป็นคำตอบ เร็วดีกว่าเดิมนะครับ เราไม่ต้องมาตั้งแบบนี้เลยเราสามารถคิดในใจแล้วตอบคำถามหรือตอบเพื่อนได้เลยว่ามันตอบเท่าไหร่นะครับแค่นี้เองนะครับมาดูตัวเลข ตัวต่อไปนะครับครูให้เป็น 45 นะครับ45 คูณกับ 11 นะครับวิธีของเราทำยังไงเอ่ย ตัวหน้าก็คือเลขอะไรครับเลข4ตัวท้ายคือเลข5เขียนไว้เลยนะครับตัวกลางเกิดจากอะไรตัวกลางก็คือ4บวก5นะครับซึ่งได้เท่ากับ9ตอบออกมาแล้วครับ45คูณ11มีค่าเท่ากับ495นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ คุณจะเพิ่ม ความยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับของจำนวนตัวเลข ตัวอย่างต่อไป72นะครับคูณกับ11 72คูณ11ตัวหน้าก็คือเลขอะไรครับเลข7นะครับเลข7ตัวท้ายคือเลข2ตัวกลางเกิดจากอะไรก็คือเกิดจาก7บวก2ได้เท่ากับ9นะครับตอบออกมาแล้ว ใช้เวลาไม่ถึง3วินาทีนะครับเราสามารถที่จะหาคำตอบได้ นะครับลองดูตัวอย่างที่เพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับ คุณจะเพิ่มระดับความยากไปเรื่อยๆนะครับ ข้อต่อไปคือ59นะครับ59คูณ กับ11นะครับตามเทคนิคที่เราคูณที่เรา ทราบเลยครับคือตัวหน้าก็คือเลข5เขียนไว้รอนะครับตัวท้ายก็คือเลข9ใช่ไหมครับตัวกลางคืออะไรล่ะก็คือ ไม่ยากเลย5บวก9ได้เท่ากับ14เขียนใส่เลยครับแบบนี้นะครับถ้าเราทำแบบนี้ ผิดนะครับแบบนี้ผิด ไม่ถูกเลยแบบนี้ นะครับต้องทำ น้องๆนักเรียนดูนะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ5ตัวหน้าเราใส่เลข5ใช่ไหมครับเลข5ตัวท้ายก็ใส่เลข9นะครับ ทีนี้การบวกกันของจำนวนเลขหน้า กับเลขท้ายนะครับคือ5กับ9เราบวกกันมันมีค่าเท่ากับ14นะครับมันมีค่าเท่ากับ14น้องๆนักเรียนจะไปเขียน14ลงตรงนี้เลยมันผิดนะครับ14เราต้องใส่เลข4นะครับ ทด1นะครับ คำตอบของมันก็จะออกมาเป็น 9 4 5 บวกกับตัวทด 1 ของเมื่อกี้นี่ก็จะกลายเป็น 6 นะครับคำตอบของมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้ากรณีที่ เลข ตัวหน้ากับตัวท้ายบวกกันมีค่า เกิน 9 นะครับก็คือ 10 11 12 ไปเรื่อยๆนะครับมันก็คงจะมีค่าที่สูงสุด ก็คงจะเป็น 18 นะครับให้เราใส่ เลขท้ายแล้วก็ทดไว้ 1 แค่นั้นเองนะครับดูตัวอย่าง อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ 87 ครับ 87 คูณกับ 11 นะครับวิธีการเหมือนกับข้อเมื่อกี้นะครับ ใส่ไว้รอเลยคือเลขอะไรครับเลข 7 นะครับตรงนี้เราดูว่า 8 กับ 7 มันบวกกันได้ 15 นะครับ 8 น้องๆไม่ต้องไปใส่เลข 8 น้องๆจะต้อง รู้ว่ามันจะต้องมีการทดกันอยู่ 1 แต้มนะครับแล้วก็ใส่เลข 9 นะครับ8 บวก 7 ได้เท่าไหร่ได้ 15 ใส่ตรงนี้เลยครับ 15 ใส่ 5 ทด 1 ซึ่งไปรวมกับ 8 เป็น 9 แค่นั้นเองจบแล้วนะครับทำแค่นี้เองนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากเลย ลองไปดู ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นแบบนี้สิ 94 ครับ 94 ไปคูณกับ 11 นะครับ เราใส่เลขอะไรเลยครับใส่เลข 4 เลข 9 เราอย่าเพิ่งใส่นะครับเลข 9 เราอย่าเพิ่งใส่เราต้องไปรวมกันตรงกลางก่อน นะครับจาก ขวาไปซ้ายเลยทีนี้9บวก4ได้ 13 ใส่ 13 ทด 1 นะครับทด 1 9 บวกกับตัวทดอีก 1 กลายเป็น 10 ถึงจะตอบแบบนี้ นะครับถามว่ายากไหมไม่ยากเลยและถามว่าถ้าเราคิดในใจเราสามารถคิดได้ไหม เราสามารถที่จะคิดได้เลยนะครับเราไม่ต้องมาเขียนวิธีการแบบนี้แต่ซึ่งเป็นวิธีการที่ คุณครูทำให้ดูก็คือ ให้น้องๆนักเรียน ดูวิธี ว่าอ๋อมันมาแบบนี้นะขั้นตอนมาแบบนี้นะแต่ในความเป็นจริงแล้ว ถ้าน้องๆ จะคูณ เลขตัวนี้นำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการสอบในเรื่องของการที่จะต้องตอบคำถามอย่างรวดเร็ว โดยการคิดในใจนะครับดูว่าเลขท้ายนะครับคืออะไรเลขหน้าคืออะไรตรงกลางคืออะไรบวกกันแป๊บเดียวจบนะครับอันนี้คือเทคนิควันนี้นะครับที่คุณครูจะนำมาฝากนะครับวันนี้เป็นเทคนิคที่ เราคูณกันเฉพาะเลข ที่เป็นเลข2หลักนะครับส่วนเลข3หลัก4หลักเดี๋ยวคลิปหน้านะครับคุณครูจะ มา ฝึกน้องๆให้ทำในเลขที่มันมี จำนวนเยอะกว่า 2 หลักนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าน้องๆจะนำไปใช้ประโยชน์นะครับแล้วก็ต่อยอดสามารถนำไป ใช้ในการสอบนะครับในการ ที่จะใช้ในชีวิตประจำวันบวก เลขคูณเลขได้สบายนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับสวัสดีครับ